สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elasticshop นะครับ เพราะว่า Elasticshop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elasticshop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ
สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragonnest2 Evolution นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตอนเลเวล60 นะครับ มีอะไรบ้างที่ทำให้พลังต่อสู้เราเพิ่มเยอะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ วันนี้จะมีการอัป patch นะครับ มีการปรับเปลี่ยนในส่วนหอคอยตอนเลเวล60 นะครับ ซึ่งพลังลดลงเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดให้ฟังก่อนเลยครับเลเวล60 มีอะไรบ้างนะครับคำสั่งแรกก็คือหอคอยนะครับ ซึ่งหอคอยเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ระดับ 1 เห็นไหมเราไประดับ 2 ระดับ 3 แต่คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเราสามารถเล่นตั้งแต่แค่ชั้น 1 อย่างเดียวก็ได้ แต่ว่าในส่วนที่เราเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะอย่างสมมุติใช่ป่ะหมีเล่นชั้น 1 ใช่ป่ะเนี่ย status หมีบวก2ใช่ป่ะ ถ้าเกิดสมมุติหมีลงซ้ำเนี่ยเราไปเอา AGI เนี่ยที่ขั้น 3 ใช่ป่ะมันจะโอกาสติดแค่ 25%นั่นหมายความว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องบังคับให้เราไปชั้นใหม่สิถูกไหมครับ เราก็ต้องไปชั้นใหม่เรื่อยๆต่อไปนะครับ โดยที่ตอนนี้รู้สึกว่าอัพ status ฝั่งขวาเนี่ยจะได้อยู่ที่ 50 เลเวลนะครับ อันนี้เราอ้างอิง เอ้ยได้มากกว่า 50 51 แล้วหมีเห็นแล้วไอ้นี่เราอ้างอิงมาจากคุณอะไรเนี่ยแดดดี้คิมนะเขาเป็นที่ 1 ของเซฟ4นะครับ เห็นเขาลงข้อมูลไว้อยู่เดี๋ยวมีแปะขอให้ดูนะครับ เห็นไหมคุณแดดดี้คิมเนี่ยจะได้ status ฝั่งขวาอยู่ที่ 51 เห็นไหมจะฝั่งซ้ายจะหมด status ร้อยร้อยร้อยหมด คือแกจะบอกว่าตอนแรกแกพลังอยู่ที่ 330,000ครับหลังจากปรับ patch วันนี้เหลือแค่ 178,000 นะ คือพลังมันลดลงมากครับ พลังลดลงโคตรเลยนะ แล้วก็อันที่ 2 ครับ การปรับ HP ของในส่วนสัตว์เลี้ยงอันนี้ก็ปรับเยอะเหมือนกัน แล้วนี่เขามาสอนอะไรหมีวะเนี่ยงงงงกูลงไปแล้วครับ skill passive ซึ่งจริง ๆ มันก็โกงกันแหละเนี่ยอันเนี้ยตอนแรกมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ที่เดี๋ยวหมีดูแป๊บนึงนะ รู้สึกว่า passive กู้คืน HP เนี่ย ถ้าตอนเลเวล6นะครับ มันจะเด้ง HP ประมาณ 80,000 ทุก 5 วิ แต่คือมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ย อันนี้หมีไม่รู้ครับ แต่ว่าตอนนี้มันปรับเป็นวินาทีแล้วก็เลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ ก็คือไก่เลยนะ ก็เท่ากับว่า 5 วิหมีจะเด้งเลือดแค่30 เห็นป่ะ แล้วก็ถ้าเราอัพเลเวลต่อไปก็ฟื้นขึ้นแค่100เดียว ถามว่า100มีผลไหมไม่มีเลยนะ เพื่อนๆดูตอนนี้เลือดมันไปกัน310,000แล้วว่า แล้วถ้าสมมติเราใส่เซตซีดากอนพลังต่อสู้ประมาณ100,000เลือดมันจะไปประมาณล้านหนึ่งก็คือ passive ไลท์บอยไปเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆเห็น passive บ้างเห็นไหมที่มันจะมีเนี่ยผ่านไป5วิมันจะมีเห็นไหมครับไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องหมายบวกอะเห็นไหมมันจะฮิวให้เราเรื่อยๆทุก5วินะครับเห็นไหมขึ้นทีละ30 เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยจากเป็นpassive ของสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดมาก่อนนะ ตอนนี้กลายเป็น passive กากไปเลยนะเพราะการปรับ อันนี้หมีก็ไม่เข้าใจผู้เล่นจริงๆนะเว้ยว่าเขาจะปรับให้ผู้เล่นมันเล่นยากขึ้นเพื่ออะไรวะ คือแทนที่จะปรับนะมี auto skill auto อะไรแบบนี้ auto bot quest อะไรอย่างนี้ใช่ไหมกลับกลายเป็นว่าไปปรับทำให้ผู้เล่นเล่นยากขึ้นเพื่ออะไรวะ อันนี้หมีไม่เข้าใจทีมงานก็จริงๆวะ สงสัยเดี๋ยวต้องซิปไปถามนิดนึงแล้วนะเริ่มไม่เข้าใจยูแล้วยูต้องการทำอะไรเนี่ย คือเกมบอกจริงนะพอเปิด60ขึ้นมามีอะไรทำเยอะเกินไปครับเราต้องเล่นมือหมดเลยนะมีเกรงว่าคนจะเล่นกันได้ไม่นานนะเว้ยพูดจริงๆ ถ้าเกิดสมมติ skill ห่วยอย่างนี้หมีก็เลยเอาเป็นเพิ่มพลังต่อสู้ดีกว่าครับยังดูดีกว่านะเพราะว่าเด้ง HP 30เอาไปทำอะไรวะ อ๋อรู้สึกว่าที่พี่มีถามมาถ้าเลเวล6มันจะเด้ง HP ประมาณ 3,000 ก็ช่วยได้นะช่วยได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ค่อยดีหรอกเอาจริงๆอ่ะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เมื่อก่อนดีครับ เอาเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงหอคอยแล้วเล่นให้ดูเดี๋ยวมีเข้าไปเล่นใช่ไหมเดี๋ยวมีขออนุญาตปรับภาพสักนิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมีแลกตายนะเล่น iOS นี่แบบ บางทีกลายเป็นภาพชมพูแล้วค้างบ่อยมากนะครับ เดี๋ยวมีขอพูดเรื่อง status เรื่องของเรื่องอะไรในนี้ก่อนนะสมมุติใช่ป่ะหมีลงชั้น1ใช่ป่ะมันจะให้เราเลือกอัพเลยครับหลังจบเนี่ยเห็นป่ะหมีก็จะเลือก AGI ไป2รอบมันก็เลยบวก 4เห็นไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเท่ากับว่าระบบเนี้ยมันเป็นระบบเดจาวูครับเพื่อนๆต้องลงซ้ำซาก กว่าเพื่อนๆจะอัพทุกอย่างได้50แล้วมันไม่ใช่แค่เราลงแค่ระดับ1ระดับ2นะ พอเราลงระดับ1ไปถึงระดับเนี่ยฝั่งขวาเห็นเขียนเลข2ไหมครับถ้าเกิดสมมติมันกลายเป็นระดับ4ระดับ3ระดับ4เนี่ยเวลาอัพเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะติดน้อยมาก 25% เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่หมีบอกมันก็ต้องพยายามผลักให้เราไปชั้นต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วดูดิเพื่อนๆลองดูพลังดิคือถามหมีใช่ไหมถ้าเป็นสายสุลต่านก็คงสนุกแหละแต่ถ้าเกิดถามผู้เล่นสายฟรีอย่างหมีอย่างเงี้ยเพื่อนๆว่าสนุกไหม คือว่าจะว่าผ่านชั้นหนึ่งต้องตี3รอบนะเว้ยแล้วบอสแต่ละตัวแม่งถึกมาก แต่ถ้าสุลต่านเขาคงสบายแหละแต่ดูกู <laughs> พลังสูงสุด 270,000 นะกูจะเล่นถึงไหม แต่ถ้าเกิดคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่ ทำแล้วตันหมดแล้วก่อนปรับก็สบายครับเพราะว่าตอนแรกอะพลังต่อสู้มันบวกเยอะมากนะอ้างอิงจากคุณแดดดี้คิมนะครับอ้างอิงจากคุณแดดดี้คิมเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตเล่นให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาอันนี้เอาแค่ชั้นหนึ่งนะชั้นหนึ่งแค่ชั้นหนึ่ง แบบสายฟรีสายเติมน้อยอะไรประมาณนี้นะ อะไรเนี่ยแชมเปี้ยนว่างคืออะไรวะอ๋อ ตำแหน่งกิวนะครับเดี๋ยวหมียิงให้ดูเฮ้ยปกติหมีไม่เคยเจอคอกโคไดเลยคอกโคไดเลยนะ ยิงครับ ulti ครับอ่ะเพื่อนๆสังเกตเห็นป่ะปกติหมียิงแรงนะไม่ใช่ว่าหมียิงเบานะเว้ย เนี่ยเห็นป่ะขนาดหมี combo skill ไปเนี่ยห้า skill 5 skill แล้วก็ ultimate ปรากฏว่าบอสลดไปแค่หลอดเดียวถึกไหมบอสมันไม่ได้กากไก่นะเว้ยแล้วทีนี้คือหมายถึงว่าเราก็ต้องมานั่งเล่นลงอย่างเงี้ยอัพ status เราทีละจุดทีละจุดเพื่อนๆว่าเสียเวลาชีวิตไหม มีว่าโคตรเสียเวลาชีวิตเลยโอ้โหเชี่ยแม่งโหดที่ว่าตกกู30,000เลยเหรอเพิ่งจะมองคือหมีไม่เคยเจอคอกโคไดเลยนะชั้นแรกอะปกติเจอแต่ตัวอื่น ปึ๊บชุบปั๊บโอ้ยต้องตั้งใจเล่นหน่อยนะครับ ไม่ใช่ชิปหายเอาตะกี้มันเป็นท่ามันนะเอาไป ulti ไปที่ไปอย่างฮึบเจ้าหลบเข้าไปนี่ ทีหนึ่งเต็มเขาบอกอะไรเนี่ยเบเทโอตกลงมาอ๋อ เป็นไฟป่ะอ๋อโหอย่างนี้มันยิ่งบีบพื้นที่เรานะครับทำให้เราเล่นยากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรนะ โอ้เห็นป่ะตีไปตั้งนานเลื่อนลดไปแค่3หลอดเองนี่ชั้นหนึ่งนะชั้นหนึ่งนะเว้ย มีจะบอกว่าบอสบางตัวแม่งโหดกว่าในดันอีก คือจริงๆเขาไม่จำเป็นต้องทำให้มันยากครับเชื่อหมีนะเชื่อหมีเลยเขาไม่จำเป็นต้องทำให้มันยากเพราะว่าถ้าอย่างนั้นเกมมันจะกลายเป็นว่าเราก็ต้องเล่นกับความยากของเกมตลอดเลยป่ะวะ อย่างนี้คนไม่มีเวลาใครมันจะมานั่งลงทนอย่างนี้วะหมีบอกกันนะเราลงจบ3ตัวนี่เราต้องตีบอส3ตัวไม่ได้ตัวเดียวนะถึงได้ status พอเราจบใช่ไหมครับได้ status level 1ใช่ไหมเราต้อง up จุดหนึ่งอะไปถึง50ครั้งแล้วตั้งกี่จุดหมีพูดถูกไหม มันเสียเวลาชีวิตเกินไปนะหมีพูดจริงๆรู้สึกว่า <laughs> กูเริ่มเล่นไม่ไหวแล้วเฮ้ยโอ้ย ตกใจ ultimate ไปเฮ้ยไอ้แค่พึ่งโอ้โห แล้วหมีบอกอะไรให้นะสมมติเราผ่านบอสตัวที่2ได้ใช่ไหมเราไปตีบอสตัวที่3ปรากฏว่าเราตายถ้าเกิดเราตายขึ้นมาเนี่ยเราจะอดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องไปตีใหม่หมดเลยนะหมีก็ไม่รู้ว่ามันจะทำเกมมันยากทำไมวะ ทำให้มันง่ายๆก็พอแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยบั๊ก AOE ป่ะเนี่ยอ๋อมาละนึกว่าจะไม่มีจุดลงนี่ฮาเลยนะ เฮ้ยแต่เคเอาจริงง่ายนะเคมันไม่มีอะไรเลยมันแค่ lock on อย่างเงี้ย แล้วก็เข้ามาตบธรรมดาบางตัวโหดนะบางตัวโหดบางตัวนี่คือวิ่งกันเป็นแบบหนังอินเดียแดงเลยอะ ซึ่งหมีก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาจะทำเกมนี้ให้มันเล่นยากทำไมวะไอสายเติมอะไม่มีปัญหาหรอกแต่สายฟรีอะแล้วหมีพูดจริงๆนะสายฟรีอะ 70% ของเกมเนี้ย อาจจะมีเติมบ้างแต่เขาก็ไม่ได้แบบอัดแบบโอ้โหแสนสองแสนอย่างนั้นอะ ใช่ปะล่ะ เฮ้ยชุบโอ้โหโดนอย่างงี้ไม่เอา ชึบหลบได้ โอ้โหเกม นี่บอสตัวแรกนะบอสตัวแรกที่เราต้องพยายามเอา status เนี่ย ต้องขนาดนี้เพื่อนๆว่าไง <laughs> แล้วข้อระวังก็คือเพื่อนๆควรเอายามาด้วยนะครับต้องใช้ยานะบางตัวเราตายก่อนด้วยนะ หรือว่าตัวหมียังกากเกินไปป่าวะเนี่ยสงสัย <laughs> ไปยังมันจะตายแล้วครับนี่คือตัวแรกนะเราต้องตีอีก2ตัวนะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะเกมมันจะอะไรขนาดนั้น นี่ก็ตายแล้วเนี่ยคือจบ นี่คือตัวบอสตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราต้องตีบอสอีก2ตัวนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเนี่ยแหละ บอสตัวที่2ก็คืออ๋อหุ่นยนต์ง่ายหน่อยหุ่นยนต์ง่ายหุ่นยนต์ไม่ยากมากนะแต่ก็ตึงอยู่ เอ้าตะกี้หมียิง skill 5ไปมัน lag อ่ะมันไม่โดนบอสทั้งที่ยิงต่อหน้าโอ้เกมเอาแล้วไงอันนั้น buff บวก damage หมีด้วยนะ ไปยังเข้าไปไม่ขี้อีกโอ้โหแย่แล้ว หุ่นยนต์หมีว่าง่ายสำหรับหมีนะหมีว่าง่าย ไอ้บางตัวเก่ง คือมันจะปรับบอสให้แบบมันถึกทำไมวะหมีเขามีถามนิดนึงดิถ้ามันจะทำให้ยากทำเพื่ออะไรวะ มันไม่จำเป็นต้องมาเล่นให้มันยากขนาดนี้เอาจริงๆอ่ะถูกว่าเพราะว่าอย่าลืมว่าเราจะต้องลงยาวมากผ่านคิดดูดิผ่านบอส3ตัวเพื่อเอา status level 1อ่ะ แล้วเราต้องลงกี่รอบกว่าจะครบอ่ะหมีพูดถูกไหม เล่นกันแบบตายห่าเลยอ่ะหมีพูดจริง เรื่องเกมเริ่มไม่ใช่แล้วนะเกมเริ่มไม่ใช่แล้วโอ้ยโอ้ยโดนครับ เซตหมีไม่อย่างโหเมื่อกี้ว่ะ นี่ค่าคีฮิตหมีนี่ 20% แล้วนะหมีใส่ของคีโคตรเยอะตอนนี้ ยังติดบ้างไม่ติดบ้างเลย โหนี่หมีลองคิดสภาพถ้าเป็นพระนี่มันจะเล่นยังไงวะพระเนี่ยถามจริงดิพระอ่ะจริงว่าพระ damage น้อยนะเว้ยโอ้ไอ้ท่านี้เราต้องเดินเข้าไปในคิดตันน้ำมันจะไม่โดนไฟนะ สำหรับบางคนไม่ทราบนะครับ ชีวิต แต่บอสยังตบเราโดนเหมือนเดิมนะเราก็เดินออกไม่ได้ด้วยนะ โอเคครับได้ละเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่นะขอยิงกากบาลไปทีนึงปุ๊บ แรกมากนะครับเปลืองยาเฮ้ยแวบ ดูห่างๆไว้ครับ แวบไม่โดนครับภูมิต้านทานแต่ตอนนี้ต้องโดนแล้วแหละ ยังทันอยู่เอาละอันติไปเฮ้ยไปเยี่ยงไม่ขี้อีกแล้วหุ่นยนต์รู้สึกค่าการคีมันเยอะนะมันไม่ค่อยติดเลยอะ หมีว่าหุ่นยนต์ง่ายเพราะว่าดูจากเลือดหมีเลยหมีแทบไม่ค่อยลดมากนะไม่อาจจะต้องไม่ต้องใช้ยาด้วยนะครับ มาครับยอมโดนโอ้ 5,000 เอง หุ่นยนต์มันกวก ดีแล้วแหละมีตัวกวกก็ดีแล้วอย่ามีเก่งมากบางทีเราซวยเราไปเจอตัวเก่งสัก3ตัวนี่บางหมีเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งหมีพลาดไปตายบอสตัวที่3เท่ากับว่าที่เราตีบอส2ตัวนี้ก็คือพังเลยนะครับอ้าวแม่งแหลกเฮ้ยยิงแล้วมันข้ามไปไหนอะไอเวนโอ้โหเซเวอร์ตอนนี้ก็แหลกโคตรเลยโอ้โหกูแตกแน่นะเดี๋ยวก่อนอ้าวอยากทำเลย เก็บ stack ก่อนครับ stack หลุด จริงมันก็เก่งแล้วเนี่ยเราอย่าประมาทครับไปเยี่ยงขี่ไปครับโดนไป 350,000 รู้เรื่องเลยนะตะกี้ ขนาดหมีว่าหมีแรงนะ 350,000 มันลดหลอดเดียวอ้าวเฮ้ยมันต่อยไปตรงนู้นแต่หมีอยู่ตรงนี้หมีโดนคืออะไร คือเซิร์ฟเวอร์เน่าไงโอ้อะไรที่หมีจะบอกนิดนึงนะยิ่งเซิร์ฟเวอร์เน่าแบบนี้แม่งยิ่งโคตรไม่น่าเล่นเลย คือตอนแรกเซฟมันไม่ lag เลยนะครับพอมาวันนี้แม่ง lag แบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรครับพี่นี่ ถ้าเกิดผมไปแหลกพี่ไม่โดนผมหรอก เอ้ยไม่โดน เอาไป ulti หมดหลอดไปไปเยี่ยง 250,000 บวก3บวก 80,000 ครับตายปึ้งเรียบร้อยครับอันนี้แค่บอสตัวที่2ยังไม่ status นะเพื่อนๆต้องผ่านบอส3ตัวถึงได้ status นะมีคำถามว่าพระที่เขาพระกับพระที่เขา damage เบาๆเขาจะผ่านเขาจะเล่นยังไงกันวะ โอ้ชีวิตเกมทำไมต้องทำให้เกมมันยากอย่างนี้ คือจริงๆถ้าเกิดเราไปตีบอส3ตัวใช่ไหมแล้วแบบเราต้องหา status กับเกมต้องลงหลายๆรอบใช่ไหมเขาไม่ควรจะทำบอสให้มันถึกมากครับไม่งั้นมันจะกินเวลาชีวิตเกินไปหมีพูดถูกไหม เนี่ยวันนี้หมีไม่ได้ลง Red Moon เลยนะแล้วเดี๋ยวหมีต้องไปลง Red Moon ต้องไปลงเน็ตอีกต้องไปลงไอ้นั่นซีดากอนอีก6ด่านโอ้โห ให้ใครเล่นครับเนี่ย เฮ้ยไม่โดนอันนี้โชคดีนะหมีเจอหุ่น2ตัวหมีว่าหุ่นอ่อนสุดแล้วแหละเป็นเรื่องที่ดีครับแต่อย่าแหลกมากนะแหลกตายได้เหมือนกัน เพื่อนๆถามบอกว่าทำไมเกมนี้หมีไม่เติมใช่ไหมเพื่อนๆลองดูดิทางทีมงานไม่หมีส่งเรื่องไปตั้งเยอะแต่ทางทีมงานเขาไม่แก้เราเขาปล่อยแบบเนี้ยแล้วเนี่ยนะมาปรับ status ที่ได้จากหออ่ะลดลงไปเท่าหนึ่งอ่ะดูจากคุณแดดดี้คิมได้นะครับเกมมันจะน่าเล่นไหมมีถามนิดนึงดิ แทนที่จะปรับจะทำให้แบบคนเล่นง่ายขึ้นใช่ไหมไปปรับให้คนเล่นยากกว่าเดิมเพื่ออะไรวะมีถามนิดนึงดิ มีอย่างนี้ก็มีว่ะ ประมาณว่า เขาส่งเรื่องมาแล้วอะแต่ว่าคุณแบบเอ้ยช่างหัวมันยังไงมันต้องง้อเราเล่นอยู่แล้วใช่ไหมคือบางทีทีมงานอย่าคิดอย่างนั้นนะครับหมีบอกให้เพราะว่าเกมมาเปิดใหม่เดือนนึงเยอะมากนะ คือหมีจะบอกว่าสุลต่านเนี่ยเขาไม่มานั่งทนนะยังหมีก็ไม่ค่อยทนนะหมีบอกจริงๆถ้าเกิดแบบเกมสนุกหมีก็เล่นยาวนะ แต่ถ้าเกิดแบบหมีจะต้องทำเลยดีวันหนึ่งหมีต้องมานั่งตีหอเนี่ย รอบหนึ่ง3ตัวใช่ไหมหมีต้องตีวันหนึ่งประมาณ 20-30 รอบอย่างเงี้ยเพื่อ up status ให้พลังตัวเองขึ้นเนี่ย เหนื่อยไหมลองคิดภาพดู โอ้โห เนี่ยอย่างที่บอกเขาจะทำบอสให้มันถึกทำไมวะเพื่ออะไร บอสเนี่ยความถึกมันพอๆกับเน็ตข้างนอกเลยนะเว้ยมันไม่ควรเว้ย มีถามนิดนึงไอ้พวกสายพระ damage น้อยๆเขาจะทำยังไงวะเนี่ยตรงเนี้ยนิดนึงดิเพราะว่าลงหอมันไม่สามารถชวนปาร์ตี้เพื่อนเข้ามาได้นะครับ ทำยังไง <laughs> ทำยังไงวะ นี่ขนาดว่าหมีก็ damage จัดจ้านแล้วหมียังรู้สึกตึงเลยแม่งยิงๆกว่าจะตายดูดิแต่ละตัว เฮ้ยอ๋อคิเปี้ยงโอ้โห 201,000 บวก 80,000 นะครับโดนไป 300,000 ก่อนเลยนะแต่ buff ไม่เต็ม ทอร์นาโดแต่ยังดีนะที่มันปรับให้บอสใช้ skill ทอร์นาโดเพราะทอร์นาโดมันกากนะ ดีมันปกติท่าหุ่นมันจะเป็นท่ากระโดดลงมาทับหัวท่านั้นหลบยากนะโดนแรงด้วย แน่ต่อย เพื่อนๆดูดิหมียิงนานมากแล้วอ้าวเฮ้ยมาต่อย2ทีเหรอโอ้เอาแล้วโดนเสียเหลี่ยมแล้วว่ะเริ่มเสียเหลี่ยมแล้วไง โอ้โหแล้วกูต้องมานั่งเล่นลง50รอบนี้เหรอสู้บอส3นี่หมีเอาแบบหมีไม่ได้อยากอะไรนะเว้ยไอแบบเนี้ยเราควรใส่ระบบ auto skill มาไหมอย่างน้อยให้ผู้เล่นแบบสบายสักนิดนึงใช่ไหมคือจะให้เราเล่นด้วยมืออย่างนี้ รอบหนึ่ง3ตัว ต้องลงทั้งหมด50กว่ารอบอย่างเงี้ยเหรอเอาจริงอะ หมีไม่เล่นนะ <laughs> ถ้าอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ไหวจริงๆไอ้เหี้ยกินชีวิตเกิน RO นี่ว่าหนักแล้วเจอเกมนี้เข้าไปชิดซ้ายเลยนะซ้ายมึงจะอยู่เลยฮึบเห็นไหมครับหลังจากที่เราปราบบอสได้3เห็นไหมมันก็จะบอกว่าการอัพ status แต่ว่ามันจะอยู่ที่เลเวลเราเห็นไหมอันเนี้ย AGI หมีเลเวล2แล้วเห็นไหมถ้าเกิดหมีไปอัพเป็นกลายเป็นเลเวล3เห็นไหมโอกาสติดมา 25% เพราะว่าหมีลงแค่ชั้นแรกถูกไหมถ้าเราจะได้ 100% ก็คือเราต้องทำไงครับเราหมีก็ต้องไปชั้นต่อไปถูกไหมต้องไปชั้น3เพราะว่ามันเลเวล3พอไปชั้น3มันจะกลายเป็น 100% อันนี้เพื่อนๆไม่งงแล้วนะเพราะนั้นคำถามก็คือว่าเราก็ต้องพยายามไล่ status ไปแต่ว่าชั้น1เนี่ยเราสามารถลงรัวๆได้จนกว่าเราจะอัพเนี่ย กลายเป็นขั้น2ให้หมดครับแล้วก็ค่อยขยับไปเรื่อยไปชั้น2ถูกไหมไปชั้น2เพราะว่าเราต้องอัพเลเวล3ถูกไหมครับแล้วก็ค่อยขยับขยับขยับไปเรื่อยๆประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปกดนะ 25% ถ้าไม่ติดขึ้นมาเท่ากับว่าที่เพื่อนๆไปลงตีบอส3ตัวคือ fail เลยเพื่อนๆไม่งงนะเพราะนั้นอันนี้คือการอัพเนี่ยหมีจะขอแนะนำว่าให้เพื่อนๆอัพไล่ status ที่ 100% ก่อนถูกไหมครับพอเพื่อนๆอัพ 100% ไปเสร็จแล้วทุกอันหมดแล้วกลายเป็นเลเวล3เลเวล4เหมือน AGI หมีอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ค่อยไปไต่หอชั้น2แล้วก็ชั้น3ชั้น4ไปเรื่อยๆจนกว่า status มันจะกลายเป็น 100% หมดประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆอัพหมดแล้วกลายเป็น 25% หมดใช่ไหมเพราะว่าอยู่ชั้นแรกเพื่อนๆก็ค่อยเถิบไปชั้น2ชั้น3ไปเรื่อยๆนะครับแค่นี้เอง ก็ไม่มีอะไรมากนะก็บอสรอบหนึ่งบอส3ตัวใช่ไหมแล้วอะไรอีก ต้อง status อันหนึ่งคือเลเวล50ก็เท่ากับว่าลง50รอบใช่ไหม50ครั้ง50ครั้ง50ครั้งเป็นเท่าไหร่วะ1 2 3 4 5 6 7 7 5 35โอ้โหเท่าไหร่วะเชี่ยไม่อยาก ประมาณลงประมาณ300รอบได้ ไม่ใช่7 5 3 7 350รอบที่เพื่อนๆต้องลงนะเราต้องผ่านด้วยถ้าไม่ผ่านก็คือ fail นะครับโอ้โหกูปวดหัวเลยว่ะเล่นไหมเล่นไหม แต่ว่ามันจะมีอยู่นะเดี๋ยวพอเราตีไปสักพักนึงมันจะมีห้องพิเศษครับห้องพิเศษมันจะบวก status ประมาณ6นะ ที่หมีกดอัพอะมันขึ้นหลายเลเวลอะมันขึ้นหลายเลเวลอะประมาณนี้นะ ถ้าคือของหมีใช่ป่ะหมีไม่อยากเสียฟรีใช่ป่ะหมีก็ต้องไปลง INT นะครับเพราะว่า INT หมี 100% เห็นไหมเพราะว่า INT หมีเพิ่งเลเวล0นะครับก็จะอัพได้เลยเห็นไหม นี่โอ้โหทำมาตั้งนานครับบวกพลังต่อสู้18โอ้ย <laughs> หมดอารมณ์เล่นเลยว่ะ พูดจริงๆพอมาเจอระบบนี้แล้วหมดอารมณ์เล่นเลย คือแบบคิดตามหมีเลยนะเราต้องแบบ โอ้โหแม่งแบบเขาเรียกว่าไงนะเราต้องมาตีบอส3ตัวถึงจะได้เลเวลหนึ่งใช่ไหมเราต้อง status อันนึงได้ประมาณ50เลเวล โอ้โหเอาจริงๆควรใส่ auto skill ไหมไม่จะให้เรากดกันเองตลอดเลยเหรอวะเกินไปนะหมีว่าอันนี้ไม่ไหววะ ต่อไปในส่วนเลเวล60อีกอันนึงนะครับที่มีระบบเปิดมาก็คือในส่วน Dragon Nest นะครับ Dragon Nest นะก็พอเราเปิดมาเนี่ยเราจะเล่นได้ทั้งหมด6ด่านเพื่อนเพื่อนบอก6ด่านเลยเหรอเท่ากับว่า อะไรครับเราต้องมาลง Sea Dragon มา1 6รอบเห็นไหมมีด่าน1 2ด่านแรกมีลงผ่านมาแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6แล้วก็จะเจอ Sea Dragon นะครับ และเน็ตพวกนี้ยากมากนะเวลาลงเราต้องลงเป็นทีมนะครับเนี่ยเพื่อนๆต้องลงคือ8คน4คนไม่ได้เอ้ยน่าไปว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ว้าว โอ้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีค่อยอ่านแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีให้ดูตัวอย่างดัน Sea Dragon ด่านแรกแล้วกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่คือการลงดันSea Dragon คือด่านแรกนะครับด่านแรกจะไม่เจอ Sea Dragon นะก็คือต้องลงทั้งหมด8คนนะครับ วิธีการลงด่านแรกคือง่ายอันนี้ด่านแรกไม่มีปัญหาอะไรก็คือให้เราปกป้องคิตตันอย่าให้คิตตันพังนะครับเดี๋ยวมันจะมีพวก monster เกิดมาจะมีบอสทั้งหมด3ตัวนะครับเดี๋ยวมีจะไม่ลงรายละเอียดมากเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้แบบมี mechanic อะไรเลยนะแค่ฆ่าอย่างเดียวอย่าให้คิตตันพังแค่นั้นนะครับโดยส่วนตัวคือหมีจะบอกว่า monster ออกมาเยอะมากนะ monster ออกมาเยอะมากก็พยายาม ควรจะมี paladin อย่างน้อยคนนึงนะเข้าไปดึงตีนให้กับเพื่อนๆนะครับ พระเนี่ยควรจะลงอย่างต่ำ2 ถึง 3คนนะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีสุลต่านที่แบกแล้วก็ไม่ต้องมีนะครับที่พูดมานะมันก็จะง่ายทุกอย่าง เกมหนอ ซึ่งเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตตัดไปเลยนะเพราะว่าโอ้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะจริงๆหมีลองแล้วมันก็แค่แบบมีบอสออกมา3ตัวแต่บอสไม่ได้มี mechanic อะไรเลยครับแล้วก็มาจะไม่ได้ส่วน monster ออกมาเยอะมากกว่าประมาณ ซึ่งวิธีการเล่นที่ถูกเนี่ยเอาแบบง่ายๆเลยนะเอา paladin วิ่งออกมาเลยครับแล้วก็ดูดตีนมอนให้มอนเนี่ยออกไปไกลๆคิตตันแล้วก็ตัว damage หมู่ก็พยายามรวบยิงแค่นี้ครับสำหรับการผ่านง่ายๆเลยนะ เห็นไหมครับบอสกำลังจะโจมตีแล้วเตรียมตัวให้พร้อมนะครับก็อันนี้คงมีฆ่าไป2ตัวแล้วเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เอาจริงดันมันสนุกนะดันมันสนุก อย่างที่หมีบอกนะครับ Paladin ต้องมี1คนนะอย่างน้อยแล้วก็ Paladin น่ะวิ่งล่อตีนลาก monster กับบอสเนี่ยออกมาไกลๆอย่าไปอยู่แถว คิตตันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าซวยขึ้นมาบางที monster มันพุ่งเข้าไปชนหินเนี่ยมันเลือดมันก็ลดนะครับก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้คิตตันแตกก็ทำให้ over ได้นะครับ เอ้ายิงไปไหนเนี่ย เนี่ยเล่นธนูเล่นง่ายครับชีวิตสบายนะอยู่ไกลพอๆกับพวกมูลหลอดแหละเล่นสบายนักเวทธนูอะไรพวกนี้เพราะว่ามันไม่ต้องเข้าไปเสี่ยงมากนะครับ อ่ะจบเรียบร้อยแล้วครับเวลาจบมันจะสุ่มของประมาณ 2-4 ชิ้นนะครับเพื่อนๆดูสายให้ดีแล้วก็คุยกับคนในปาร์ตี้เพื่อนๆนะแต่ว่าในตี้ของหมีเนี่ยไม่มีคนเอาหมีก็เลยเอานะครับถึงจะไม่ตรงสายแต่หมีใส่ไปพลังต่อสู้ก็บวก500นะเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้เราต้องพยายามดันตัวเราเนี่ยให้ได้พลังต่อสู้สัก 8-9 หมื่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปลงหอ60อย่างที่หมีให้ดูตอนต้นคลิปนะครับถ้าพลังน้อยจะลงเล่นผ่านยากนะ เผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเพื่อนๆรู้สึกว่าการปรับ status ของหอเนี่ยเล่นยากมันทำให้เล่นยากไหมพลังต่อสู้หายไปเยอะนะแล้วก็ในส่วนการลงหอ60เนี่ยมันควรจะมี auto หรือเปล่าจะให้เรามาตั้งตีบอส3ตัว ลงทั้งหมด350รอบเอางี้จริงเหรอโหหมีว่าไม่ไหวว่ะมันต้องคนว่างจริงนะถ้าคนไม่ว่างนี่ไม่มีทางเลยหมีพูดถูกไหมใครจะไปกดเองลงได้แล้วนี่หมีจะลองใส่ดูให้ดูนะครับพลังต่อสู้จะบวกประมาณ500นะในส่วนเซต ของม่วงนะครับผม เห็นไหมครับจะบวกพลังต่อสู้อยู่ที่500นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับการปรับ Passive HP นะครับแล้วก็เรื่องไม่มี auto เลยมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ